หลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู่วัดสแกพิธีเปิดโลก พิมพ์นั่งบัวหายาก วันนี้ได้บูชาหลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู่วัดสแก พิธีเปิดโลกปีสามสองมา คือหลวงปู่ทวดพิมพ์นี้น่ะ หลวงตาม้าก็นำมาถอดพิมพ์แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่ง บางคนก็แยกแยะไม่ออก แรกๆได้ให้ใหม่ผมก็ยังแยกแยะไม่ออกนะ พิจารณาไปพิจารณามาก็ใช้หลักสูตรของหลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู่อะถ้าเป็นหลวงปู่ดู่วัดสแก ถ้าเป็นของหลวงปู่ดู่วัดสแกเองเขาจะกดพิมพ์ด้วยเขาเรียกว่าอะไรนะหนึ่งดินเหนียว สองดินน้ำมันแล้วก็ต้องมีแล้วก็พิมพ์เขาเป็นพระที่ไม่ได้ถอดพิมพ์พิมพ์เขาจะคมลึกชัดแล้วก็มีความเก่าเห็นไหมมีความเก่าแน่นอนอยู่แล้วอันนี้มีความเก่า มีเขาเรียกว่าเม็ดพระธาตุขึ้น แล้วเรามาดูความคมชัด ความคมชัด ดูความคมชัดเนาะนี่ นี่ความคมชัดของเขา คือความคมชัดนี่คือไม่ได้ถอดพิมพ์มาได้ถอดพิมพ์มาความคมชัดลึก สองที่จุดตายเลยที่แยกแยะระหว่างหลวงปู่ทวดของหลวงปู่ดูกับหลวงปู่ทวดหลวงตามาก็คือ ของหลวงปู่ดูนี่จะเป็นบล็อกดินน้ำมันนี่ดินน้ำมันเขียวๆเห็นไหมมันจะเขียวๆมันจะเขียวๆมันจะเขียวๆเห็นไหมมันจะเขียวๆให้เราเห็น มีปะปายอ่ะคือเขาถอดบางทีมันก็ติดติดองค์พระมั่ง ไม่ติดองค์พระมั่ง มันจะมีดินน้ำมันหลงเหลืออยู่ ทั้งหน้าทั้งหลัง ทั้งหน้าทั้งหลังคือเป็นดินน้ำมันอะจับมันก็ติดมือ มันก็ติดมือมันเขียวๆเนี่ยเขียวๆเขียวๆเนี่ยเขียวๆเนี่ยตามเนี่ยแล้วด้านหลังก็มี ด้านหลังก็มีเห็นไหมเขียวๆเนี่ยเขียวๆพอมีเห็นนิดนิดหน่อยๆด้านหลังพอมีเห็นนิดนิดหน่อยๆนะอันนี้ผมฟันธงได้เลยว่านี่คือหลวงปู่ดู่วัดสแก ปีสามสองพิธีเปิดโลกเปิดโลกเปิดสิ่งที่ดีๆเปิดโชคเปิดลาภเปิดไองานการทุกอย่างเปิดทุกอย่างเขาเรียกว่าพิธีเปิดโลกเขาเล่นกันแพงนะ ถ้าเป็นพิมพ์นิยมนิยมเนี่ยโหแพงเลย ยิ่งเป็นเหรียญยิ่งแพงมา มาดูศึกษาศึกษาจากในเน็ตเนาะเขาก็มีทั้งทั้งนี่ก็มีทั้งของหลวงตาม้าแล้วก็มีทั้งมีทั้งของหลวงปู่ปู่ดู ถ้าเป็นหลวงตาม้ามันก็จะสะอาดสะอาดขาวๆโบ๊ะๆแล้วพิมพ์ก็จะตื้นนิดนึง ถ้าเป็นของหลวงปู่ดูเนี่ยเนี่ยอันนี้หลวงปู่ดูแน่นอนปุ๊บกดเข้าไป กดเข้าไปหลวงปู่ดูเนี่ยปีที่เปิดโลกปีสามสองพิมพ์นี้เป็นพิมพ์ที่หายากกว่าพิมพ์อื่นๆ นี่ก็กดเข้าไปในองค์พระนี่ กดเข้าไปในองค์พระนี่เพื่อนๆจะเห็นมันจะออกเขียวๆใช่ไหมเขียวๆเป็นเป็น เป็นไอเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นดินน้ำมันอันเดียวกันนี่เนี่ยเขียวๆฟ้าๆเนี่ยเขียวๆเนี่ย เป็นบล็อกดินน้ำมันบล็อกดินน้ำมัน มันจะมีมันจะมีติดติดนี่ตรงนี้ก็เขียวเนี่ย ตรงนี้ก็เขียวนี่ก็เขียว นี่อันนี้เขาเรียกว่าของหลวงปู่ดู่วัดสะเก ยังดูด้านหลังด้านหลังก็ยังมีเขียวติดติด นี่เขียวตรงนี้นี่เขียว เขียวปะปลาย วิธีการสร้างอะไรก็ ก็คล้ายๆกันส่วนสิ่งแตกต่างที่แยกแยะระหว่างหลวงตามากับหลวงปู่ดู่เพราะเพราะ ราคาที่เล่นมันก็ห่างกันนะเราต้องแยกแยะให้ออก แยกแยะให้ออกว่าอันไหนคือหลวงปู่ดู่อันไหนหลวงตามาเห็นไหม ธรรมชาติก็เหมือนกันเลย เหมือนกันเลยครับนี่ เมื่อก่อนนี้อาจจะไม่แพงนะที่เห็นเขาประมูลกัน สองพัน สามพัน อะไรเนี่ย อาจจะไม่แพงแต่ถ้าเดี๋ยวนี้แตะได้ไหมผมว่าแตะไม่ได้แล้ว แตะไม่ได้เอามาดูอันนี้อันนี้คือเว็บเก่า เว็บยุคเก่า ปึ๊บอันนี้นี่สามสิบห้าเนี่ยสมัยก่อนนะมีพระธาตุเสด็จด้วย นี่สามสิบห้า หลวงปู่ดูวัดสะแกครับหลวงปู่ดูวัดสะแก เดี๋ยวจะถ่ายภาพนิ่งขึ้นให้ชม นี่ นี่เขียวๆนี่เขียวๆบล็อกดินน้ำมัน แล้วพิมพ์ก็คมลึกชัด คมลึกชัดแล้วก็มีความเก่าให้เห็นแบบชัดเจนชัดเจนครับ ความเก่าให้เห็นแบบชัดเจนสวัสดีครับ